เอาละครับเพื่อนๆอยู่กับผมกับปาสปอยอนิเมะที่ผมจะมาสปอยในวันนี้มีชื่อเรื่องว่าฉันจะแพรี่ให้หมดผู้แข็งแกร่งที่สุดในโลกอยากจะเป็นนักผจญภัยให้ได้เป็นอนิเมะใหม่นะฮะแนวต่างโลกเช่นเคยถ้าใครที่ชื่นชอบแนวนี้อยู่แล้วก็ไม่ควรพลาดก่อนที่จะรับชมคลิปผมก็ขอฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของผมถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยเราเริ่มในเรื่องกันเลย let's go เริ่มมาตอนแรกก็อยู่กับไอ้แก่คนนี้ที่มันกำลังขุดท่อระบายน้ำอยู่ใช่ละฮะมันก็คือพระเอกของเราในเรื่องนี้นั่นเองพี่แกก็มีชื่อว่าโนคือพี่แกเนี่ยก็เป็นคนสู้ชีวิตมากทั้งขุดท่อระบายน้ำทั้งช่วยป้าแก่ๆงานของพี่แกเนี่ยเอาง่ายๆเลยฮะคือทำทุกอย่างในเมืองหลวงแล้วมันจะไปเป็นนักผจญภัยแบบไหนวะกูงงต่อจากนั้นก็มาช่วยคนงานขุดเหมืองเอาเป็นว่ารับจ้างสารพัดเลยนะฮะพอเสร็จงานพระเอกก็มารับรางวัลในการทำภารกิจและในระหว่างนั้นเองพี่แกก็ได้ยินเสียงขอความช่วยเหลือหูดีชิบหายและระดับพระเอกกูจะนิ่งได้ไงก็ต้องรีบไปนะสิมีเรื่องที่ไหนขอให้บอกพอมาถึงก็เจอเข้ากับกระทิงแต่เดี๋ยวนะฮะตัวมันจะใหญ่ไปเปล่าออร่าที่ออกมาเนี่ยก็รู้แล้วฮะว่าแม่งโคตรตึงโคตรอันตรายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูดีๆมันไม่ใช่กระทิงนะฮะมันคือวัวเว้ยและคือไม่ใช่ monster ด้วยไงมันคือวัวคลั่งและภาพเนี่ยก็ถูกตัดกลับมาที่สิบห้าปีก่อนพระเอกของเราเนี่ยมันก็อาศัยอยู่กับแม่สองคนซึ่งพ่อของมันน่ะก็เสียไปก่อนแล้วแต่ดูจากอาการของคุณแม่แล้วเนี่ยดูทรงแล้วไม่ค่อยดีนะฮะเธอน่ะก็ป่วยสามวันดีสี่วันไข้ก็มีแต่พระเอกนี่แหละที่คอยช่วยเหลืออยู่ตลอดมาพอพระเอกเอายาไปให้แม่มันเนี่ยมันก็ขอตัวไปให้อาหารแพะแต่แม่ของมันเนี่ยก็เป็นห่วงลูกอยู่นะฮะเพราะว่าพระเอกของกูเนี่ยแม่งทำงานตั้งแต่เด็กเลยพระเอกมันก็ตอบกลับไปไม่เป็นไรครับของแค่นี้น่าผมทำได้สบายอยู่แล้วให้อาหารแพะเสร็จว่าจะเข้าไปหากระต่ายป่าสักหน่อยกะว่าจะเอามาทำต้มซุปไว้เป็นอาหารเย็นและแม่ของมันเนี่ยก็ขอโทษพระเอกไปขอโทษนะที่แม่ทำอะไรไม่ได้เลยอย่างน้อยลูกก็ทำในสิ่งที่ลูกอยากทำเถอะพอพระเอกมันกลับมาก็ลงมือทำอาหารเลยนะนี่ไงฮะผมถึงบอกว่าพระเอกน่ะมันสู้ชีวิตมาตั้งแต่เด็กกูขออย่างเดียวชีวิตแม่งอย่าสู้กลับก็พอพอพระเอกมันทำซุปเสร็จอันนี้ท่านแม่ลองชิมหน่อยสิแต่แม่ของมันก็ไม่ได้ตอบกลับมานะฮะแม่ครับใช่แล้วครับพอพระเอกมันรู้ตัวอีกทีแม่ของมันเนี่ยก็เหลือแต่ร่างไร้วิญญาณสรุปคือแม่ของมันก็จากไปอีกทำให้พระเอกของเราในตอนนี้คือตัวคนเดียวล้วนๆจากนั้นพี่แกก็เอาศพของคุณแม่มาฝังไว้ข้างๆศพของพ่อต่อมาพี่แกก็ใช้ชีวิตอยู่ตัวคนเดียวมาโดยตลอดคือแบบว่าถ้าไม่ทำก็ไม่มีกินอ่ะนะทั้งปลูกพืชเลี้ยงสัตว์แล้วก็ต้องล่าสัตว์มาเป็นอาหารอีกแต่ว่านะชีวิตของพระเอกต่อจากนี้คือเหงาชิบหายแค่คิดก็เหงาแล้วฮะทุกคนอยู่มาวันหนึ่งพระเอกก็ไปเห็นสมุดเล่มหนึ่งเข้าใช่แล้วฮะก็เป็นข้อความที่พ่อของมันเนี่ยเขียนบันทึกเอาไว้ในสมุดทำให้พี่แกเนี่ยนึกถึงวัยเด็กสมัยที่พ่อของแกเนี่ยยังไม่ตุยพ่อของมันก็เล่าถึงเรื่องนักผจญภัยให้พระเอกฟังบางครั้งก็จัดการกับมังกรยักษ์มีปาร์ตี้มีพวกพ้องนั่นแหละคือนักผจญภัยทำให้พระเอกของเราตัดสินใจที่จะเป็นนักผจญภัยตั้งแต่เด็กพอรุ่งเช้าพระเอกมันก็มาให้อาหารสัตว์ต่อพร้อมกับมาลาพ่อกับแม่ใช่ละฮะพระเอกมันก็ตัดสินใจที่จะเข้าไปในเมืองหลวงเพื่อที่จะเป็นนักผจญภัยพี่แกเนี่ยก็เดินทางมายันเมืองหลวงด้วยตัวคนเดียวเลยนะและแล้วก็มาถึงเมืองใหญ่พอมาถึงทางเข้ายามหน้าประตูก็บอกให้พระเอกน่ะเดินตรงไปตามถนนใหญ่เลยระหว่างทางที่เดินมาเนี่ยในเมืองก็คึกคืนกันใหญ่ใช่ละครับพระเอกมันบ้านนอกไงไม่เคยมาเห็นอะไรแบบนี้มาถึงสักทีที่ที่พระเอกมาเนี่ยก็คือกิลด์นักผจญภัยเป้าหมายของพี่แกเนี่ยก็คือมาสมัครเป็นนักผจญภัยนั่นเองครับแต่ความเป็นจริงมันก็ไม่ใช่อย่างที่พระเอกคิดนะสิที่นี่น่ะไม่ใช่ที่สำหรับเด็กนายน่ะกลับไปได้แล้วพระเอกของเราเนี่ยมันก็ตอบกลับไปลงยามหน้าประตูน่ะบอกว่าถ้ามาที่นี่จะเป็นนักผจญภัยได้อย่าพูดบ้าๆสิพ่อแม่จะเป็นห่วงเอานะพระเอกของเราเนี่ยก็ตอบกลับไปพ่อแม่ของฉันน่ะตายไปหมดแล้วเฮ้ยช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้และเองน่ะชื่ออะไรชื่อของฉันก็คือโน เป้าหมายคืออยากเป็นนักผจญภัยยังไงล่ะตาลุงนี่ก็แนะนำให้พระเอกไปเรียนที่โรงเรียนฝึกสอนคลาสพระเอกก็ถามกลับไปมันคืออะไรเหรอฮะ และตาลุงนี่ก็อธิบายให้พระเอกฟัง ผู้ที่ประสงค์จะลงทะเบียนเป็นนักผจญภัยในเมืองหลวงนี้ สามารถรับการฝึกสอนคลาสหรือก็คืออาชีพจากโรงเรียนฝึกสอนได้ ถ้านายอยากจะเป็นนักผจญภัยอะนะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องหา skill มาให้ได้ก่อน พระเอกแม่งก็ถามกลับไป skill มันคืออะไร เฮ้ย กูจะรั่ว ก็อย่างเช่น อย่างทักษะดาบหรือเวทมนต์อะไรอย่างเงี้ย แล้วพระเอกของเรามันก็ตอบตกลงไป และโรงเรียนแรกที่พระเอกมาก็คือโรงเรียนฝึกสอนซอแมน เป็นโรงเรียนที่คอยฝึกสอนวิชาดาบ และก็ skill ต่างๆ พี่แกเนี่ยก็พกความมั่นใจมาเต็มร้อยเลยฮะ จากนั้นพระเอกมันก็เข้าไปฝึกดาบร่วมกับทุกคน การที่เราจะหา skill ได้เนี่ยต้องฝึกดาบไปเรื่อยๆ และ skill ของเรามันจะโผล่ออกมาในตอนที่เหมาะสม บางคนมันก็ได้ไฟได้น้ำได้อะไรก็ว่ากันไป ตัดกลับมาที่พระเอกก็ไม่มีเชี่ยอะไรเกิดขึ้นเลยฮะ ได้แต่ฝึกดาบไปเรื่อยๆ และอยู่มาวันหนึ่งอาจารย์ฝึกก็เข้ามาหาพระเอก พอเท่านั้นแหละนายน่ะ ต่อให้ฝึกไปมากกว่านี้ ก็คงจะไม่มี skill โผล่ออกมาแล้วละใช่ละฮะพระเอกกูแม่งก็อยู่หลายเดือนละเอ๊ะเดี๋ยวสิอาจารย์ฉันยังเฮ้ยต่อให้ฝึกไปมากกว่านี้ก็จะมีแต่เสียเวลาของเธอเปล่าๆตอนนี้ที่เธอเรียนรู้มาได้ก็มีแค่การปัดป้องการโจมตี Fairy เท่านั้นใช่แล้วครับตอนนี้พระเอกมันก็มีแค่ skill เดียว ชื่อของ skill นั้นก็คือ Fairy เป็น skill ในการปัดป้องการโจมตี แต่พระเอกของเราก็ยังไม่มี skill ในการโจมตีอยู่ดี บางทีเธอน่ะอาจจะเดินในเส้นทางอื่นน่าจะดีกว่านี้ อาจารย์เนี่ยมันก็แนะนำให้พระเอกไปฝึกที่โรงเรียนอื่น และแล้วพระเอกก็มาเข้าเรียนที่โรงเรียน Warrior เป็นการฝึกสอนที่ใช้อาวุธทุกอย่างในการต่อสู้ ใช้ร่างกายในการเป็นโล่ให้พวกพ้อง พอเข้ามาข้างในพระเอกของเราแม่งก็ตัวเล็กกว่าเพื่อนเลยฮะ ผ่านมาหลายวันครูฝึกสอนก็เรียกพระเอกไปคุยอีกแล้ว ฉันน่ะยอมรับในความพยายามของเธอ แต่ที่เรียนรู้มาได้มีแค่การเสริมพลังกายนิดหน่อยเท่านั้น ถ้าฝืนไปมากกว่านี้จะทำให้ถึงแก่ชีวิตได้เลยนะ จังหวะนี้คือพระเอกกูงอมจัด และแล้วพี่แกก็ไปที่โรงเรียน hunter ฮ่าเช่นในการใช้อุปกรณ์ของนายเนี่ยอยู่ในระดับสิ้นหวังเลยนะ ไม่ไหวไม่ไหว เอาละโรงเรียนต่อไป ไม่สามารถปลดกับดักของกล่องสมบัติได้ และยังไม่สามารถรับรู้ตัวได้อีกแบบนี้น่ะใช้ไม่ได้เลยนะ ใช่แล้วครับพระเอกของเราเนี่ยก็ตระเวนไปแต่ละโรงเรียน ขอแค่มี skill แค่หนึ่งอย่างก็สามารถเป็นนักผจญภัยได้แล้ว และพระเอกของเราเนี่ยมันก็ไม่ยอมแพ้นะฮะ พี่แกเนี่ยก็ไปที่โรงเรียน Magician ซึ่งเป็นโรงเรียนที่ฝึกสอนเรื่องที่เกี่ยวกับเวทมนต์นั่นเอง เรียนมาตั้งขนาดนี้แต่ใช้ได้แค่พลุไฟงั้นเหรอเนี่ย หายากอะเนี่ยที่จะเจอคนที่ไม่มีพรสวรรค์ด้านเวทมนต์ระดับนาย โอ้โหแม่งบูลลี่พระเอกกูอีกแล้ว และพระเอกของเราเนี่ยมันก็ไม่ยอมแพ้นะฮะ ก็ไปต่อ Cleric เป็นโรงเรียนที่สอนเกี่ยวกับด้านสาย heal ถึงจะรักษาได้แค่บาดแผลเล็กๆ แต่สามารถใช้โล่ heal ได้ถึงแม้จะมีพรสวรรค์ในวัยเด็กแบบนี้ ถือว่าเก่งมากแล้วครับ และหลังจากนั้นพระเอกก็กลับมาที่กิลด์นักผจญภัยอีกครั้ง เอ๊ะ นี่นายไม่ได้ skill ติดตัวมาสักอย่างเลยเหรอ ใช้เวลาฝึกฝน สาม เดือนเต็มในแต่ละโรงเรียน แต่ก็ไม่มี skill ดีๆติดตัวมาเลยสักอัน นี่นายไหวปะเนี่ย คือตอนเนี้ยจิตใจของพระเอกงอมจัด พี่แกเนี่ยก็ตัดสินใจที่จะกลับไปบ้านเกิด พอมาถึงบ้านเกิดของตัวเองก็มาไหว้หลุมศพของพ่อกับแม่ก่อนเลย ถึงผมจะไม่มีพรสวรรค์อะไรเลย ถ้าอย่างนั้นก็ต้องมีแต่ต้องฝึกฝนเพื่อทดแทนสิ่งนั้นเท่านั้นแหละ เอาละอาจารย์ซอแมนบอกเอาไว้ ถ้าฝึกฝน skill เพียงหนึ่งเดียวอาจจะทำให้ได้ skill ใหม่มาก็ได้ แล้วพระเอกของเรามันก็ฝึกฝน skill Fairy ซึ่งเป็น skill ในการปัดป้องอยู่ skill เดียว และพระเอกของเรามันก็ฝึกอย่างหนักทั้งช่วงเช้าช่วงเที่ยงช่วงเย็นหนึ่งปีต่อมา ฟันทีเดียวปัดป้องได้สิบเล่มแล้วหนึ่งปีมานี้ก็ถือว่าเราเติบโตขึ้นแล้วนะสามปีต่อมา ชิบหายแล้วผ่านมาแค่สามปีมึงแก่ขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ยเอาละฟันทีเดียวปัดป้องได้ร้อยกว่าเล่มจนมาถึงตอนนี้พี่แกก็ยังไม่มี skill โผล่ขึ้นมานะฮะฝึกแม่งแต่ skill เดียวอ่ะวนไปอย่างนั้นแหละยังไม่พอหรอกนะฉันต้องฝึกอีกฝึกให้มากกว่านี้สิบปีต่อมาช่วงเวลาสิบสี่ปีมานี้ฉันเอาแต่ฝึกแค่ skill แฟรี่อยู่ skill เดียวและยังฝึกฝนไม่หยุดแม้แต่วันเดียวอีกจนสามารถปัดป้องดาบได้พันกว่าเล่มสรุปแล้วแม่งฝึกมาสิบสี่ปีอะฮะทุกคน skill แม่งก็ยังไม่ออกอยู่ดีอะวันรุ่งขึ้นพี่แกก็มาลาหลุมศพของพ่อกับแม่ผมน่ะอยากจะลองอีกสักครั้งถือว่าเป็นครั้งสุดท้ายก็ยังดีพอมาถึงพระเอกก็เข้าไปสมัครเป็นนักผจญภัยแฟรี่เสริมแกร่งร่างกายขว้างหินได้แล้วก็เสริมกำลังให้กับเท้าผู้ไฟเยอร์แล้วก็โลฮิลเออคือว่ามีแค่นี้ไม่ผิดแน่นะคะชิบหายแล้วเขาจะรับมึงไหมเนี่ยพระเอกก็ตอบกลับไปนั่นน่ะคือทั้งหมดแล้วครับและแม่สาวคนนี้ก็แนะนำพระเอกไปถ้างั้นรู้จักโรงเรียนฝึกสอนของเมืองหลวงนี้ไหมคะเอาง่ายนะฮะคือกูไปแม่งมาหมดทุกโรงเรียนแล้วอะแล้วพระเอกของเรามันก็ขอร้องไปอีกไม่ได้จริงๆสินะและในระหว่างนั้นตาลุงแม่งก็เข้ามาเฮ้ยเฮ้ยอย่าแกล้งพนักงานใหม่ของเรานักสิแล้วพระเอกของเราพอมันเห็นตาลุงเนี่ยมันก็ทักไปคุณลุงไม่ได้เจอกันนานเลยนะฮะเอ๊ะฉันรู้จักนายเหรอเอาตรงนะทุกคนเป็นผมแม่งก็จำไม่ได้อะแม่งแก่ขึ้นเยอะพอตาลุงเข้ามาดูใกล้ๆอย่าบอกนะว่าโนนี่นายเหรอและทั้งสองคนเนี่ยก็คุยกันงั้นนี่นายน่ะฝึกตัวคนเดียวมาตลอดเลยสินะใช่แล้วครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ใช้แค่แฟรี่เก่งเท่านั้นแหละส่วน skill อื่นน่ะก็ไม่ออกอยู่ดีแล้วตาลุงก็อธิบายเรื่อง rank ของนักผจญภัยให้พระเอกฟังนักผจญภัยทุกคนอ่ะนะก็มี rank ของเขาอยู่สูงสุดคือ rank S ต่ำสุดคือ rank E เงื่อนไขที่จะเป็นนักผจญภัยใน rank E อ่ะนะต้องมี skill โจมตีหนึ่ง skill เป็นขั้นต่ำแต่พระเอกของเราไม่มีเชี่ยอะไรเลยฮะเฮ้ยมีแต่ต้องยอมแพ้สินะและคุณลุงเนี่ยก็บอกกับพระเอกไปแต่ก็ว่าไม่ใช่มีหนทางซะทีเดียวหรอกนะพอพระเอกของกูได้ยินแม่งก็ดิ้นใหญ่จริงเหรอครับคือแม่งรอคำนี้มานานแล้วไงจริงๆแล้วมีระดับ rank ต่ำกว่า rank E คือ rank F พระเอกก็ถามไปถ้าเป็นลำดับนั้นน่ะสามารถลงทะเบียนได้หรอใช่แล้วแต่ก็มีเงื่อนไขอยู่ห้ามรับงานกำจัด monster หรือ quest ที่ต้องออกนอกเมืองมันเลยเป็นเหตุผลที่ให้พระเอกกูแม่งรับจ้างสารพัดทำแม่งทุกอย่าง quest ที่รับได้มีแค่งานจิปาถะในเมืองฟังอย่างนี้แล้วนายยังอยากจะสมัครอยู่ไหมนั่นสินะคงไม่มีไอ้บ้าที่ไหนมาเป็นนักผจญภัยเพราะงานแค่นั้นหรอกนะและพระเอกมันก็ไม่ได้คิดอะไรเลยฮะก็ตอบตกลงไปทันทีช่วยลงทะเบียนให้ผมทีทำเอาคุณลุงเนี่ยอึ้งไปเลยครับทุกคนและแล้วพระเอกกูก็ได้เป็นนักผจญภัยสมใจแต่ rank F นะเอานี่ใบอนุญาตนักผจญภัย rank F พอได้ใบอนุญาตมาพระเอกกูก็ดิ้นใหญ่ตาลูกวาวเชียจากนั้นพี่แกก็ไปรับงานจิปาถะทั่วเมืองอย่างการเสริมแกร่งร่างกายแล้วไปยกของที่แม่งโคตรจะสูงแล้วก็รับงานไล่จับแมวจรทั่วเมืองถึงจะโดนข่วนหน้ามาก็เถอะแต่พี่แกก็มีโล่ฮิวอยู่นะพอตกเย็นก็ไปฝึกดาบอยู่ที่เนินเขารู้สึกว่าพี่แกจะ happy กับชีวิตตอนนี้อยู่นะฮะการที่ใช้ชีวิตคนเดียวมาตลอดก็ไม่ได้แย่แฮะแล้วก็รับดูแลคนแก่ติดเตียงอีกและยังเป็นที่รักของเด็กๆในเมืองพอตกเย็นก็ไปฝึกดาบที่เนินเขาทุกวันและรุ่งเช้าก็ไปช่วยงานที่เหมืองอีกพอเสร็จงานพระเอกของเรามันก็มารับลายเซ็นเพื่อเสร็จภารกิจและในระหว่างนั้นพระเอกก็ได้ยินเสียงขอความช่วยเหลือและพี่แกเนี่ยก็มุ่งหน้าไปทันที เอ๊ะวัวตัวใหญ่อย่างนั้นเหรอ ชิบหายและเคยเห็นแต่ในหนังสือตัวจริงแม่งใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย แถมยังออร่าของมันอีก และแม่สาวหัวขาวนี้ก็โดนเวทมนต์อะไรบางอย่างของวัวกระทิง ผนึกการเคลื่อนไหวเอาไว้ เอาเราทุกคนล้อมไว้แล้วผนึกการเคลื่อนไหวของมันซะ และแล้วพี่หัวเหลืองนี่ก็แตกก่อนเพื่อนเลยฮะล่อซะพระเอกกูเหวอเลย พระเอกก็เข้าไปดูอาการพี่หัวเหลือง แต่ก็ไม่ทันแล้วครับเพราะว่าพี่แกน่ะตุยไปซะก่อน จากนั้นพวกทหารแม่งก็คลั่งวิ่งเข้าไปตายกันหมด วิ่งเข้าไปมั่วซั่วไม่มีปี่มีขลุ่ยก็แบบนี้แหละฮะ จากนั้นไอ้วัวกระทิงมันก็จะเข้ามาโจมตีแม่สาวหัวขาว พระเอกของเราเนี่ยก็ปาหินใส่มัน จากนั้นมันก็เปลี่ยนเป้าหมายมาหาพระเอก และแล้วพระเอกกูก็ดิ้นสิฮะ วิ่งแม่งวนเป็นลูกข่างเลย วัวกระทิงมันก็กะจะวิ่งชนพระเอก แล้วพระเอกของเรามันก็ปัดป้องด้วย skill แฟรี่ แค่ skill ปัดป้องที่พระเอกกูฝึกมา สิบสี่ กว่าปี ล่อซะไอ้กระทิงตัวใหญ่แม่งตัวกระเด็นเลยฮะ แล้วมันก็คลั่งไล่ฟันพระเอกไม่ยั้ง แล้วพระเอกของเราที่ไม่มี skill ในการโจมตีก็ปัดป้องแม่งอยู่ลูกเดียวอะแล้วจู่ๆไอ้วัวกระทิงมันก็เปลี่ยนเป้าหมายไปโจมตีแม่สาวหัวขาว แต่ว่าพระเอกของเราแม่งก็ไม่ยอมนะฮะ บังอาจมาเมินกันซะได้ มันก็เข้าไปขวางไว้พร้อมกับสวนมาด้วย skill แฟรี่ เป็นการปัดป้องด้วยความแรงสูงสุด เอ๊ะ ยังไม่พอสินะทำให้ดาบของพระเอกเนี่ยแตกกระจุยเลยฮะ และไอ้วัวกระทิงเนี่ยมันก็ทะลึ่งโจมตีเข้ามาอีก แต่ว่าพระเอกของเราแม่งก็ไม่ยอมแพ้ครับทุกคน พี่แกก็สวนกลับไปด้วย skill แฟรี่เช่นเคย ก็แม่งมีอยู่ skill เดียวอะมึงจะให้กูทำไงอะแต่แรงของการปัดป้องก็ทำให้ขวานของไอ้วัวกระทิงตัดคอตัวเองทั้งนั้น พอจัดการมันได้แม่สาวหัวขาวก็หลุดออกจากผลึกไฮ่ไฮ่เกือบไปแล้ว เพราะคุณฉันเลยรอดมาได้ และแม่สาวหัวขาวเนี่ยก็เข้ามาขอบคุณพระเอกแล้วก็ถามชื่อไป จากนั้นพระเอกของเราแม่งก็ตอบกลับไปไม่ละฉันไม่ใช่คนที่ควรค่าพอที่จะให้จำหรอกนะ ชิบหายแล้วเขาถามชื่อก็ไม่ได้เว้ยแล้วพระเอกของเราเนี่ยแม่งก็เดินจากไป เอาล่ะเป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับอนิเมะเรื่องนี้ ตอนนี้มันเพิ่งมาแค่ตอนเดียวเนื้อเรื่องอาจจะไม่ได้เท่าไหร่ ถ้าใครที่ชอบเนี่ยผมก็ฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน bye